สวัสดีครับ มาพบกับป๊อบเงินโบราณนะครับ อันนี้ก็จะมีเหรียญเข้ามาใหม่นะครับ เป็น หนึ่งบาทนะครับ ของรัชกาลที่ห้า อันนี้ก็เป็นของเหรียญหนึ่งบาทของรห้าเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหนึ่งบาทช้างพานรห้า อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบของหนึ่งบาทรอสี่นั่นแหละครับ แต่ จะคนละแบบข้างหน้าจะเป็นพานครับ นี่ครับ ข้างหน้าจะเป็นพานแบบนี้ แต่นี่เป็นเหรียญตลกนะครับ ข้างๆจะหายไปเหมือนปั๊มไม่เต็มครับ ข้างหลังจะเป็นช้าง อันนี้สภาพนี้ก็อยู่ประมาณหลักพันนะครับ ถ้าเกิดสวยกว่านี้ก็ราคาสูงเหมือนกันอยู่ที่ สามสี่ พันนะครับ พี่ๆคนไหนก็อยากขายก็ติดต่อได้นะครับ อันนี้ก็เอามาให้กันให้กันชมนะครับ ใน กลุ่มหรือว่าลง Facebook หรือใน YouTube นี้ ก็หาดูยากอยู่ครับ สมัยนี้ อันนี้เอาไปซื้อ ของไม่ได้นะครับ หนึ่งบาท ต้องเอามาขายอย่างเดียวนะครับ นะครับ สภาพสวยมากครับ ก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่แค่หลักพันนิดๆนะครับ ผมซื้อมาก็หลักพันนี่แหละ สภาพค่อนข้างสวย ก็เกิดคลิปนี้ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพราะว่าผม เดี๋ยวมีคลิปมีเหรียญอะไร เงินของ แต่ละราชการเอามาให้ชมกันใหม่นะครับ ถ้าเกิด ผมขาดคนติดตามอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมจะได้ทำไปยาวๆเลยครับ ถ้าเกิดมันดีนะครับ ให้ความรู้กับพี่ๆป้าๆน้าๆอาทุกคนเลยครับ ว่าราคามันอยู่ประมาณไหน เหรียญแบบนี้แท้ไหม หรือว่าไม่แท้ประมาณนี้ผมจะบอกหมดทุกอย่างเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับที่กดติดตามได้รับชมผม นะครับ อันนี้ผมก็จะฝากเบอร์โทรกับ Facebook ให้ไปกด ติดตามไว้ เดี๋ยวเผื่อผมมีเหรียญอะไรผมจะเอาลงใน Facebook ก่อน นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ